ถ้าคุณชอบธรรมชาติห้ามพลาดแปลงนี้เลยค่ะสวนผลไม้ท่ามกลางหุบเขา ติดลำธารบรรยากาศดีเวอร์ ที่สำคัญราคาถูกมากถูกมากมากมาก ธรรมชาติสร้างมาให้คุณได้มาเป็นเจ้าของ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 1 งาน 6.3 ตารางวา เจ้าของขายเหมายกแปลงเลย ในราคาเพียงแค่ 3,900,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย ที่นี่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก บรรยากาศดีดี สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอมายืนอยู่ ท่ามกลางหุบเขาสวนผลไม้ล้อมกายโออยู่ แถมมีลำธารให้เราผ่อนคลายฟังเสียงน้ำจอกจอกจอกให้ไม่ใช่แล้วแหละจอกจอกนี่หิวข้าวแล้ว นี่ลำธารอยู่ตรงนี้เลยนะ โอจะพาทุกคนมาชมที่ดินแปลงนี้คุ้มค่ามากๆ ราคาที่ดินแถวนี้เขาขายกันไร่หนึ่ง3-4 ล้าน แต่แปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ2ไร่1งาน 6.3 ตารางวา เจ้าของขายราคาเท่าไหร่รู้ไหม ทุกคนลองเดา เดาไม่ถูกแน่นอน เพราะว่ามันถูกเกิน เฉลี่ยตกตารางวาละ 4,304 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าเหมายกแปลงในเนื้อที่2ไร่1งาน 6.3 ตารางวา 3,900,000 บาท รวมค่าโอน รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ปัจจุบันเป็นสวนผลไม้ มีผลไม้ท้องถิ่นที่ปลูกไว้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมนะ ทุเรียน เงาะ มังคุด มะนาวและผลไม้อื่นๆกล้วยเต็มไปหมดเลยและตรงนี้จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ลำธารที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ตั้งเดิมอะค่ะเวิ้งนี้ทั้งหมดอะเป็นของเจ้าของคนเดียวเลยแต่ว่ามีการตัดขายด้านในไปก็เลยต้องทำเป็นทางให้กับลูกค้าด้านในเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าแยกตัวจากลำธารแต่เราก็ยังสามารถใช้ประโยชน์หรือครอบครองได้เพราะว่าตรงนี้ไม่มีใครเข้าออก ที่สำคัญคือทุกคนหาตรงเนี้ย ที่ผมมายืนอยู่หรือมาทำงาน รู้สึกว่าหุยเราแบบมาเที่ยวแบบท่ามกลางธรรมชาติมาเที่ยวน้ำตกยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ยลำธารอยู่แค่ตรงนี้เราได้ยินเสียงน้ำตลอดเลยถ้ากลางคืนนี้ยิ่งจะแบบบรรยากาศฟินมากๆเลยเราที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นพื้นที่ที่อากาศดีทั้งปีเลยที่ดินของเราห่างจากถนนลาดยางเข้ามานะที่จะเข้าตามธรรมชาติประมาณ 200-300 เมตรเองทุกคนและตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆเพื่อนบ้านน่ารักไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วนะคะนี่ ลำธารอยู่นี่เอาจริงๆแล้วถ้าเรามาตกแต่งดีๆนะตรงนี้น่าอยู่มากๆเลยนี่ลำธารตรงนี้น้ำใสมากๆน่าเล่นมากๆเลยนะทุกคนเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะรีบพาชมก่อนที่ฟ้าจะมืดซึ่งเวลาที่เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่เหมือนอยู่กลางป่ากลางเขาเนี่ยอากาศข้างนอกกับอากาศตรงนี้มันจะเหมือนแบบ ตรงนี้มันจะดูแบบดูครึ้มดูแบบมันดูแบบ มันจะมืดๆอะไรประมาณนั้นเพราะว่าอากาศดีทั้งปีเลยตรงนี้แล้วผลไม้ต้นทุเรียนเก็บพร้อมเก็บผลผลิตแล้วนะทุกคนสนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองเลยมีเพียงแปลงเดียวแล้วนะที่ราคาถูกที่สุดแถวนี้เลยสามารถเช็คได้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้ก่อนมาเด้อ ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้แปลงนั้นแปลงนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนนะคะได้เห็นถึงธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนสร้างรีสอร์ททำสถานที่ท่องเที่ยวมากๆเลยที่ดินของเรามีเนื้อที่ทั้งหมด2ไร่1งาน 6.3 ตารางวานะคะไปโอมายืนอยู่ในลำธารช่วงนี้หน้าฝนมีน้ำไหลมันก็เลยทำให้บรรยากาศดีแบบ ความเป็นธรรมชาติที่ เราหาดูได้ยากมากๆเลยนะเราจะหาซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งถ้าเจอแบบนี้รีบคว้าเลยในราคา 3,900,000 บาทป่ะเดี๋ยวไปพาไปดูภายในสวนนะคะสวนผลไม้บรรยากาศดีเวอร์ฟินมากๆนะคะ นี่ ทางเข้าออกจากถนนลาดยางลงมาก็จะเป็นทางแบบนี้ มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ ล้อมรอบนะคะ นี่เลย ติดลำธารตรงนี้นะคะเราก็มีการสัญจรไปมาตรงนี้แต่ที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นู่นข้างหน้านะคะไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าจุดที่โอพาดูลำธารเนี่ยมันก็อยู่ติดกับพื้นที่ของเราแหละแต่ว่าด้วยทางลงตรงนี้สะดวกกว่าโอก็เลยพาทุกท่านชมตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้เจ้าของขายนะคะราคา 3,900,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว เฉลี่ยตกตารางวาละ 4,304 บาท หรือว่าถ้าเราคำนวณเป็นไร่ก็จะตกไร่ละ 1,721,285 บาท นี่เลยค่ะถึงละ ภายในสวนผลผลิตพร้อมเก็บแล้วนะคะทุกคน นี่เลยแถวนี้จริงๆเรารับมรดกมานะคะ แต่ว่าพี่น้องก็แบ่งกันแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงมากแปลงใหญ่นะคะ หลักเขตก็จะอยู่จากตรงนี้ไปถึงนี่นะคะ ท่ามกลางหุบเขา ส่วนฝั่งนี้ลำธารที่โอลงไปเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อสมัยก่อนคือเป็นผืนเดียวกันของเราก็ชนนี่เลย แต่ด้วยเจ้าของเนี่ยมีการตัดแบ่งขายข้างในไป มันก็เลยต้องมีการทำเป็นถนน ตรงนี้สัญจรไปมา แต่เราก็ยังได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็ใช้พื้นที่ ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ทำทางดีๆ ก็ สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้ นี่เลยทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหมไม่รู้ นี่เลยค่ะ ด้วยต้นไม้ที่เยอะนะคะ อาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควร แต่โอแนะนำให้ทุกๆคนถ้าอยากได้ รีบมาดูเลย ตรงนี้ห่างจากอ่างเก็บน้ำไทรทอง 1.2 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนวัดวังทิพย์ 1.5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากวังลีรีสอร์ทประมาณ 1 กิโล อ่างเก็บน้ำห้วยปือ 2.5 กิโลเมตร โรงเรียนนายร้อยจปร 11 กิโลเมตร โรงพยาบาลนครนายก ห่างจากตัวเมืองนครนายกประมาณ 17 กิโลเมตร ในตัวเมืองก็มีทุกสิ่งอย่างแหละค่ะ โรงพยาบาล ตลาด ธนาคาร สถานที่ราชการ ที่ว่าการอำเภอนะคะ ที่นี่อยู่ในเขตตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เนี่ยค่ะที่ดินของเราอยู่นี่ ทุกคนดูสิ ถ้าเราซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งเราได้แบบนี้ มันจะไม่ฟินเลยเหรอ ทุเรียนแต่ละต้นนี้ออกลูก 40-50 ลูก พร้อมเก็บผลผลิตได้ มีต้นหมากที่สามารถเก็บขายได้ ทุเรียนเยอะมากๆ มีง้อ มีส้มโอนะคะ นี่แล้วก็มีไม้แปลกๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ธรรมชาติที่ กำลังนะคะ ต้องการให้คุณมาเป็นเจ้าของรีบเลยค่ะ ที่ดินความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้นี่อยู่ตรงนี้นะคะ มีเสาเขตหลักเขตชัดเจน ประมาณเสาไฟค่ะนี่ถ้าเราดูแบบนี้ อย่างที่ผมบอกเนาะมีเพื่อนบ้านด้านในที่ซื้อส่วนหนึ่งไปนะคะ ก็เลยต้องสัญจรไปมาตรงนี้เข้าออกตรงนี้นะคะ นี่เลย จากตรงนี้นะคะ ตรงไปเลยปึ๊บเดี๋ยวพาไปดูด้านใน บ่อน้ำนี้จะอยู่ในที่ของเพื่อนบ้าน แต่ของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะคะ มีนกนะคะ ลงมากินน้ำเยอะมากเลยเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเมื่อกี้โอเข้ามา นี่เลยค่ะทุกคน นี่คือทุเรียนนะคะ มีต้นมะม่วงหิมพานต์มีส้มโอนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปในป่าดีกว่า ในป่าที่น่าอยู่น่าดูมากๆเลย มีต้นหมากอยู่ตรงนี้ประมาณกลุ่มหนึ่ง โอ้ดูแล้วน่าจะประมาณหลายสิบต้นเลยนะ สวยอะทุกคนสวยมากเลยนะคะ นี่เลย ที่ดินแปลงนี้ห่างจากเขื่อนขุนด่านนะ ถ้าเราจะไปท่องเที่ยวก็จะประมาณ 24 กิโลเมตร น้ำตกคลองตาอินห่างจากตรงนี้ 2.7 กิโลเมตร ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะทุกคน นี่เลยค่ะ บรรยากาศดีเวอร์ ราคาเหมายกแปลง 3,900,000 บาททุกคน นี่เลยค่ะ อุ้ยสวยมากเลยมุมนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ โอก็จะพาเลาะและไปเรื่อยๆ เจ้าของก็ยังทำสวนอยู่นะ ทำสวนเพื่อเอาไป ขายนะคะในตลาด ตรงนี้เป็นสวนต้นทุเรียนดูสิ อุ้ยถ้าจะนับเหรอ ต้นทุเรียนเยอะมากเลยอะทุกคน มีอยู่เป็น10ต้นนะ ตรงนี้ประมาณ3ต้นใหญ่ๆ คือเก็บผลผลิตได้แบบจุกๆแน่นๆเลย นี่คือทุเรียนมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ต้นน้อย มีมังคุดแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะ มะพร้าวอยู่ตรงนี้ นี่เลยค่ะ ตรงเวิ้งนี้จริงๆแล้วเราสามารถสร้างบ้านได้ เราได้ยินเสียงน้ำ โอ้โห เป็นอะไรที่ฟินมากเลยทุกคน ถ้าโอไม่มีที่ไม่มีบ้านนะ โอก็ยังอยากได้เลย นี่เลยค่ะ อนาคตข้างหน้านะคะ ตรงนี้เจ้าของจะทำถนน อยู่ประมาณแท้งน้ำตรงนี้ เพราะว่ามีที่ดินด้านในที่ ญาติพี่น้องมีการแบ่งกันข้างใน แต่ว่ามีการกันถนนไว้เรียบร้อยแล้วประมาณ3 เมตร 50ตรงนี้ตรงไป นะคะ3 เมตร 50เพื่อจะเป็นถนน เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้จะติดถนนสาธารณะด้านข้างยาวตลอดแนวเลย ลักษณะรูปแปลงก็จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแหละ แต่ว่าด้านท้ายตรงนี้อาจจะแคบนิดนึง ด้านหน้าติดลำธารก็จะดูกว้างกว่านะคะ มีเงาะ มีแงะ มีส้มโอ แล้วก็มีไม้ที่แบบว่าเอามาจากภาคใต้นะคะ เนี่ยทุกคนดูสิ เงาะต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย วิใครได้ไปคุ้มค่ามากๆ ที่ดินเขาพระทุกคนเช็คราคาได้เลย ถ้าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ใกล้แหล่งน้ำแบบนี้นะ ราคาไร่ละ 3-4 ล้าน แต่แปลงเนี้ย คือเฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางวาละประมาณ 1.7 ล้านนิดๆเองนะคะนี่ มีกล้วยนะคะ ข้างในปลูกไว้มีกล้วยเล็บมือนางกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยถ้าสนใจก็รีบมาดูนะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของเนี่ยพาชม เหมือนที่โอพาชมคลิปแบบนี้เลยนะนี่ ที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆพิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆนี่เลยค่ะ ราคา 3,900,000 บาทนะคะ ทุกคนโฉนดคุดแดงมีเพื่อนบ้านข้างเคียงจัดสวนน่ารักมากๆเลย ที่นี่เหมาะมากๆนะคะ เหมาะกับการทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศ ซื้อไว้เก็งกำไร ซื้อไว้ทำเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายคือเหมาะมากๆเลยอะทุกคน นี่เลย มีเพื่อนบ้านเห็นไหมคะซ้ายขวาหน้าละเอาจริงๆแล้วถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ย ถนนคืออยู่แค่ตรงนี้เองนะถนนลาดยางแต่ด้วยนะคะ เราต้องมาตามถนนก็คือเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ประมาณ 200-300 เมตรนะคะ โอเค ทุกคนการพาชมก็น่าจะประมาณนี้นี่มะยงชิดใหญ่ๆเลยนะ ต้นใหญ่ๆเห็นไหมมีอยู่หลายต้นลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะถ้าใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดตามเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ